สวัสดีครับ ผมbomyanapatนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยจะมาแกะกล่องแล้วก็แชร์ first impression กับ MacBook Air M2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องสี Midnight นะครับ ส่วนสเปคเนี่ยก็จะเป็น GPU 10 Core SSD 2 TB แล้วก็ RAM 16 GB ครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็แกะกันเลยดีกว่านะครับ Packaging ของ Mac เนี่ยก็คือมี pull tab ให้เราดึงพลาสติกรอบนอกออกได้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้คัตเตอร์กรรไกรอะไรเลย นี่ก็คือจะดึงปุ๊บ แล้วก็เอาพลาสติกออกได้เลย ทีนี้มาเปิดกล่องนะครับ ขึ้นมาก็คือจะเห็นตัวเครื่องเป็นอย่างแรกเลย อันนี้ตัวเครื่องก็เอาไว้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรมาให้บ้าง ก็จะตามสไตล์ Apple ทั่วไปเลยครับ ก็คือจะเป็นนี่นะ พวกคู่มือหรือว่าเอกสารต่างๆ แล้วก็จะเป็น power brick ครับ power brick อันนี้ก็คือจะเป็นตัวสีขาวนะ อันนี้เนี่ยจะให้มาเป็นแบบ 2 รูด้วย USB Type C คือนอกจากจะชาร์จตัว MacBook Air แล้วยังสามารถใช้ชาร์จพวกโทรศัพท์ Apple Watch หรือว่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆได้ด้วย ส่วนอันนี้จะเป็นสายชาร์จครับ สายชาร์จจะเป็นแบบ braided cable ตัวสีของมันเนี่ยก็คือจะเป็นสีตามเครื่องเลย อันนี้ก็คือจะเป็นสี midnight คือมันเป็นแบบสายถักจะไม่เหมือนกับสายที่เหมือนคล้ายๆกับซิลิโคนหรืออะไรสักอย่างที่เป็นให้มาในรุ่นก่อนสีขาวๆนะครับ อันนั้นเนี่ยเห็นว่าใช้ไปนานๆแล้วบางคนจะมีปัญหาแบบบิดงอแล้วก็ซิลิโคนมันหักไปด้วย อันนี้เป็นสายถักก็น่าจะมีคุณภาพที่ดีมากขึ้นครับ หัวฝั่งหนึ่งก็คือจะเป็นหัวชาร์จ MagSafe ที่เอาไว้ต่อกับตัว MacBook Air นะครับ ส่วนหัวอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็คือจะมาเป็นสีขาวให้มันเข้ากับหัวตรง Charging Brick นะครับ แล้วนี้ก็น่าจะมีสติกเกอร์มาให้ด้วยใช่ไหมนี่นะฮะก็คือจะเป็นสติกเกอร์ Apple สีตัวเครื่องเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นสี Midnight ครับ โอเค ทีนี้มาดูที่ตัวเครื่องกันดีกว่านะครับโอเค นี่ก็คือจะเป็นเหมือนกระดาษไขอะไรมาหุ้มตัวเครื่องไว้ก่อนนะครับเราจะเปิด มา จับปุ๊บ first impression แรกก็คือรู้สึกว่ามันบางนะครับ แล้วก็เรื่องของสีเนี่ยสี Midnight มันจะไม่ได้เป็นสีดำทีเดียวนะ ตอนที่บอมดูใน Apple Event เนี่ย เห็นคลิปก็นึกว่าจะเป็นสีดำแบบ matte black ไปเลย อันนั้นก็คือจะแบบโหโดนใจบอมมากนะครับ แต่ว่าความจริงเนี่ยมันก็คือจะเป็นเลื่อมสีน้ำเงินฟ้าๆนิดๆ สีจะคล้ายๆกับ Apple Watch นะครับ เป็นสี Midnight เหมือนกัน คือบางมุมเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นสีดำไปเลยนะครับ แต่ว่าในแสงเนี่ยในกล้องก็อาจจะเห็นเป็นเลื่อมๆสีน้ำเงินเหมือนกัน ในชีวิตจริงเนี่ยจะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินเข้มนะครับ พอจับไปจับมาเนี่ยก็คือสมคำร่ำลือนะครับ สี Midnight ก็คือมันติดรอยนิ้วมือค่อนข้างง่ายเลยนะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่อย่างที่ผมคิดไว้ คือแบบแตะๆปุ๊บถ้ามือมันหน่อยคิดว่าเป็นรอยนิ้วมือไปแน่ๆเนี่ยแหละ คือถ้าใช้งานไปเรื่อยๆ ใช้งานในชีวิตประจำวันที่มันมือมันๆเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเป็น fingerprint magnet พอสมควรเลยนะครับ โอเค เรามาเปิดเครื่องกันเลยดีกว่านะครับ เปิดเครื่องครั้งแรก อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่ขนาด 13.6 นิ้วนะครับ ก็คือจะขยายขึ้นมาจาก MacBook Air M1 รุ่นก่อนจาก 13.3 เป็น 13.6 ก็คือจะใหญ่ขึ้นหน่อย ด้วยความที่เขาทำให้ขอบมันบางลง แล้วก็มี notch ด้านบนนะครับ แล้วพอเปิดฝาขึ้นมาเนี่ยก็คือยิ่งทำให้เห็นนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยค่อนข้างสีน้ำเงินพอสมควรเลย อาจจะไม่ใช่เป็นสีดำอย่างที่เราคิดไปจากคำว่า midnight นะครับ ตอนนี้ก็คือ set up เครื่องก่อนนะครับ แล้วเรื่องตัว notch บนหน้าจอเนี่ยตอนนี้บอมรู้สึกเองนะว่ายังไม่ค่อยชินเท่าไหร่ แต่ว่าคิดว่าใช้ไปใช้มาเนี่ยก็น่าจะชินขึ้น เพราะรู้สึกว่าเหมือน UI เนี่ยมันจะ fill ให้เส้นมันเท่ากับตัวตรง notch นะครับ ก็คือจะรู้สึกว่ามันกลืนไปกับ UI ส่วนเรื่องของคีย์บอร์ดมันก็คือจะอัปเกรดจาก MacBook Air M1 ขึ้นมานิดนึงนะครับ ฟังก์ชันรัวข้างบนก็คือจะเป็นแบบ full size แล้ว แล้วก็ Touch ID เนี่ยจะใหญ่ขึ้น คิดว่ากดพลาดได้ยากขึ้น เมื่อกี้ลองพิมพ์พวกชื่อพวก password อะไรอย่างนี้เนี่ยก็รู้สึกว่ามันต่างจาก MacBook Air M1 นิดนึงนะ ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่ว่าความรู้สึกมันไม่เหมือนกันยังไงบอกไม่ถูก รู้สึกว่าอันนี้มันจะตื้นๆกว่า MacBook Air M1 นิดนึง MacBook Air M1 จะมีความรู้สึกที่มันแบบดึงๆกว่า แต่ว่าก็เดี๋ยวต้องลองเทียบกันอีกทีนึงนะครับ นี่ก็คือ Set up Touch ID นะครับ คิดว่าตัว Sensor Touch ID เองก็ไม่ได้เป็นอัปเกรดขึ้นมานะครับ แค่เปลี่ยนหน้าตาด้านบนให้มันกดง่ายขึ้นนะ จากอันเดิมที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ อันนี้ก็คือจะเป็น Touch ID ที่คล้ายๆกับใน Magic Keyboard ที่ขายแยกนะครับ โอเค set up เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเอา MacBook Air M1 มาเทียบให้ดูกันดีกว่า MacBook Air M1 ของบอมเนี่ยก็คือจะเป็นสี Space Gray นะครับ แล้วจริงๆ M2 ก็มีสี Space Gray ให้เลือกเหมือนกัน แต่อันนี้เนี่ยพอเทียบกันดูแล้วจะเห็นได้ชัดเลยว่า Midnight มันออกไปทางน้ำเงินเลย แล้วอันนี้จะเป็นสีเทาหน่อย แต่พอเอามาวางข้างๆกันแล้วก็ยังเห็นว่ามันเป็นโทนเดียวกันอยู่นะครับ ก็คือยังมีความเป็นเทานิดๆ แต่ว่านี้จะเป็นเทาผสมน้ำเงิน ส่วนนี้เป็นเทาแบบเทาไปเลย แล้วพอเอามาเทียบกันปุ๊บ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลย ก็คือตรงขอบหน้าจอของ MacBook Air M1 เนี่ยหนาไปเลยนะครับ เมื่อเทียบกับตัว MacBook Air M2 แล้วก็อันนี้ที่ผมบอกไปนะครับ ตรง taskbar ข้างบนเนี่ยเขาจะทำให้เส้นมันมาพอดีกับ notch ทำให้มันดูกลืนไป แล้วเรื่องคีย์บอร์ดเนี่ยขอเช็คก่อนว่าบอมคิดไปเองหรือเปล่านะครับ เฮ้ยผมว่าบอมไม่ได้คิดไปเอง บอมรู้สึกว่า MacBook Air M2 มันจะมีความตื้นกว่านิดนึง MacBook Air M1 มันจะมีความดึงๆกว่า แล้วก็ความ tactile เนี่ยพอๆกันนะ แต่ว่าเสียงของ MacBook Air M2 มันจะมีเสียงแบบแหลมกว่านิดนึงนะครับ ถ้าใครสนใจเรื่องเสียงคีย์บอร์ด เรื่องต่อไปที่อยาก test คือเรื่องกล้องนะครับ ดูว่าไอ้เว็บแคม 1080p ใน MacBook Air M2 เนี่ยเทียบกับ MacBook Air M1 แล้วมันดีขึ้นมากขนาดไหนนะครับ พออยู่ในแสงมีไฟวิดีโอเนี่ยก็คือเอาจริงๆ อาจจะเห็นความต่างไม่ได้ชัดขนาดนั้น แต่ว่ารู้สึกได้เลยว่าภาพของ MacBook Air M1 อ่ะมันจะมีความ soft มี noise มากกว่าของตัว MacBook Air M2 นะครับ แต่คิดว่าพอมีแสงน้อยลงเนี่ย หรือว่าเป็นแสงในชีวิตประจำวันที่เป็นแสงแบบ low light หน่อย ก็คิดว่ากล้องบน MacBook Air M2 ที่มันเป็นแบบ 1080p น่าจะทำได้ดีกว่าเยอะพอสมควรครับแล้วเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันบ้างนะครับ ก็คือ MacBook Air M1 ก็คือจะเป็น Wedge shape แบบคลาสสิกของ Apple นะครับ ของ MacBook Air ส่วน MacBook Air M2 เนี่ย Design Language มันจะคล้ายๆกับ MacBook Pro 14 กับ 16 นิ้วนะครับ ก็คือจะเป็นเหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมมากขึ้น แล้วก็ตัวความสูงของเครื่องเนี่ยมันจะเท่ากันตลอดทั้งเครื่องเลย ถ้าให้พูดง่ายๆเดี๋ยวบอมก็คือคิดว่ามันเป็นแบบ MacBook Pro 14 นิ้ว แบบย่อขนาดลงมานะครับ และตัวโลโก้ Apple เนี่ยก็คือจะใหญ่ขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับ MacBook Air M1 ส่วนเรื่องพอร์ตเนี่ยก็คือแน่นอนนะครับ MacBook Air M1 มีพอร์ต USB-C แค่ 2 รู แต่ว่า MacBook Air M2 เนี่ยจะมีเป็น USB-C 2 รู พร้อมกับพอร์ตชาร์จ MagSafe อีก 1 รูนะครับ เรื่องพอร์ตเนี่ยผมก็คือคิดว่าก็ดีใจนะที่มันเพิ่ม MagSafe มาให้ 1 รู แต่ว่าคิดว่ามันก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเอาออกไปใช้ข้างนอกเนี่ยมันก็คือยังมีประโยชน์ในการที่เราสามารถใช้ชาร์จใน MagSafe 1 รู แล้วก็ยังมีเหลืออีก 2 รู ให้เราใช้กับอุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้ แต่ว่า workflow ปกติที่ผมใช้เนี่ยก็คือจะใช้ต่อกับมอนิเตอร์นะครับ แล้วการต่อกับมอนิเตอร์เนี่ยก็คือจะชาร์จไปด้วยใน USB-C 1 รู เพราะฉะนั้นมันก็เหลือ USB-C แค่ 1 รูอยู่ดีนะครับ ส่วนตัว trackpad ของ MacBook Air M2 เนี่ยก็คือจะใหญ่ขึ้นกว่า MacBook Air M1 นิดนึงด้วยนะ แต่ว่าเรื่องของคุณภาพเองเนี่ยก็คือคิดว่าน่าจะคงเดิมก็คือของ Apple มันดีอยู่แล้วนะครับ ใน trackpad MacBook เนี่ยไม่มี Windows Laptop อันไหนสู้ได้เลยนะ แล้วข้อแตกต่างข้อต่อไปก็คือเรื่องลำโพงนะครับ บน MacBook Air M1 เนี่ยก็คือจะเห็นเป็น grille ลำโพงด้านบนฝั่งซ้ายบนฝั่งขวาให้เห็นเป็นรูๆอยู่นะครับ แต่ว่าของ MacBook Air M2 เนี่ยมันก็คือจะไม่มีเลย เป็นแบบเรียบๆอลูมิเนียมนะครับ แต่ว่าลำโพงของมันเนี่ยเอาไว้ซ่อนอยู่ตรงหลังคีย์บอร์ดนะครับ ตรงใกล้ๆกับตัวหน้าจอนะครับ เรื่องดีไซน์โดยรวมเนี่ยส่วนตัวผมเองบอมชอบ MacBook Air M2 มากกว่านะครับ ที่มันเป็นแบบเหลี่ยมๆมากขึ้น แล้วก็ไม่ได้เป็น wedge shape แบบ MacBook Air M1 แล้ว แล้วเรื่องความต่างแบบเจาะลึก แล้วก็ประสิทธิภาพที่ต่างกันระหว่าง M1 กับ M2 ในชีวิตประจำวันเนี่ยจะเห็นความต่างมันไหมหรือว่าความรู้สึกเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดแบบละเอียดละเอียดอีกทีนึงในคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้จะได้ไม่พลาดนะครับ ก็รอคลิปรีวิวเจ้า MacBook Air M2 แล้วก็คลิปเปรียบเทียบระหว่าง M1 กับ M2 ได้เลยนะครับ นี่ก็คือ unboxing แล้วก็ first impression ของ MacBook Air M2 สี Midnight นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ